สวัสดีครับข่าวคราวที่เราได้ยินอยู่ในตอนนี้ส่วนมากเป็นข่าวของยุโรปนี่เกิดปัญหาโน่นนี่นั่นคลื่นความร้อนขาดแคลนพลังงานเงินเฟ้อข้าวของแพงส่วนสหรัฐอเมริกาก็เช่นกันนั่นแหละครับมีปัญหาเงินเฟ้อราคาน้ำมันแพงเศรษฐกิจนี่ชะลอตัวประหนึ่งว่าได้รับความเดือดร้อนแบบสาหัสสากรรจ์ส่วนรัสเซียกับจีนไม่มีปัญหาอะไรสักอย่างนะครับอันนี้ก็น่ายินดีปรีดานี่เป็นอย่างยิ่งชาวประชาอยู่อย่างมีความสุขเศรษฐกิจดี GDP พุ่งการค้ารุ่งมุ่งสร้างประชากรรัสเซียกับจีนเกาหลีเหนืออยู่มิติไหนของโลกใบนี้น่าไปเที่ยวนี่เป็นอย่างยิ่งนะครับน่าส่งลูกหลานนี่ไปเรียนน่าย้ายบ้านไปอยู่มากผู้นำบริหารเก่งแทบไม่มีข่าวไม่ดีออกมาเลยสุดยอดการบริหารสุดยอดประเทศสุดยอดคอมมิวนิสต์สุดยอดข่าวสารสุดยอดการบรรยายแต่ว่าความจริงอยากไปอยู่กันไหมรัสเซียจีนกับเกาหลีเหนือ สงครามยูเครนนี่151วันสถานการณ์ทั่วไปรัสเซียยังยึดลูฮันสก์ไว้ได้และก็พยายามยึดเมืองโดเนตสก์ในขณะเดียวกันนะครับยูเครนเริ่มส่งกำลังตีโต้เมือง Kherson ซึ่งก็อยู่ทางตอนใต้รัสเซียก็คลุ้มคลั่งนั่นแหละครับยิงขีปนาวุธมั่วใส่หลายเมืองของยูเครนเช่นเคยรัสเซียบอกว่ายูเครนเนี่ยเป็นคนทำแล้วก็โยนให้รัสเซียหรือว่าอ้างว่าโจมตีคลังอาวุธของยูเครนนะครับส่วนเครื่องบินsu-34 ตกไม่รายงานสักแอะsu-35 ร่วงไม่รายงานสักคำทำให้กองเชียร์ของรัสเซียนี่คิดว่ารัสเซียยึดยูเครนได้หมดแล้วที่รบอยู่ทุกวันนี้แค่ดึงเวลานะครับให้ตะวันตกนี่เสียหายยุโรปหนาวตายเงินดอลลาร์ล้มละลายวุ่นวายทั่วอเมริกาผู้ชมก็พิจารณาเอาเองนะครับว่าเป็นอย่างไรว่าจะกดติดตามให้แอดมินไหมกดไลค์ให้แอดมินไหมกดกระดิ่งให้แอดมินไหมแอดมินจะทำสงครามกับรัสเซียนะครับด้วยมุมมองข่าวสารแล้วก็การวิเคราะห์ซึ่งการวิเคราะห์เนี่ยวิเคราะห์ตามความเป็นจริงนะครับแอดมินวิเคราะห์ไม่ถูกทุกอย่างหรอกครับแต่ว่าการวิเคราะห์ของแอดมินเนี่ยจะอยู่บนเหตุผลเสมอ สถานการณ์ปัจจุบันนะครับยูเครนกำลังระดมกำลังจากกรุงเคียฟไป Kherson เพราะกำลังตีโต้เอาคืนพื้นที่ได้ความน่าเป็นห่วงก็มีนั่นแหละครับเพราะว่าถ้ากำลังจากเคียฟเนี่ยเคลื่อนที่ไปเยอะกำลังของรัสเซียที่อยู่ในเบลารุสอาจมีการขยับทำให้ยูเครนห่วงหน้าพะวงหลังได้แต่ว่าเวลานี้ผ่านมาค่อนข้างนานแล้วนะครับการจัดแนวรับในกรุงเคียฟก็คงหนาแน่นขึ้นไม่ประมาทนั่นเลยครับประธานาธิบดียูเครนกล่าวว่ากำลังของยูเครนเคลื่อนที่ตีโต้ทางทิศตะวันออกของเมือง Kherson ความยากก็คือชาวเมือง Kherson นะครับขอให้กำลังของยูเครนเนี่ยไม่ให้เข้ามาเพราะว่ากลัวว่าเมืองจะได้รับความเสียหายในขณะที่กำลังของยูเครนนี่เตรียมพร้อมไปแล้วนะครับ เรื่องนี้เราต้องทำความเข้าใจนะครับมีคนของยูเครนในเมือง Kherson ไม่น้อยฝักใฝ่รัสเซียจะเรียกว่าเมือง Kherson เนี่ยอยู่ข้างรัสเซียก็ว่าได้รัสเซียมั่นใจถึงขั้นว่าจะทำประชามติในเมือง Kherson และเมือง Kherson รัสเซียยึดได้แบบง่ายดายตั้งแต่ช่วงแรกๆนะครับปราศจากการต่อต้านและรัสเซียตั้งคนของตัวเองไปเป็นผู้ว่าการเมืองด้วย ยูเครนจะเอาอย่างไรถ้าเข้าตีเกิดความเสียหายชาวเมืองนี้ไม่พอใจถ้าปล่อยไปเมือง Kherson อาจถูกผนวกรวมกับรัสเซียซึ่งเมือง Kherson นี่สำคัญมากนะครับเป็นเมืองท่าแล้วก็เชื่อมต่อแหลมไครเมียไปยังดอนบาสซึ่งรัสเซียนี้ต้องการเพิ่มจากยูเครน การเคลื่อนพลเข้ามาของยูเครนทำให้รัสเซียนี่โวยวายด้วยการยิงขีปนาวุธใส่เมืองโอเดสซาก็เพื่อต่อรองนะครับซึ่งรัสเซียเนี่ยผิดข้อตกลงเพราะมีการตกลงกันว่าจะให้ยูเครนส่งออกธัญพืชผ่านเมืองโอเดสซาได้มาถึงขั้นนี้คำสัญญาอะไรของรัสเซียมันเชื่อไม่ได้แล้วนะครับ ดูท่าทางรัสเซียทุ่มกำลังมา Kherson นี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นห่วงดอนบาสมันเป็นโอกาสของยูเครนที่จะเอา Kherson คืนได้และยูเครนมีโอกาสสูงมากที่จะทำได้แต่มันมาติดตรงที่ประชาชนไม่อยากลำบากนี่แหละครับยอมเป็นทาสของรัสเซียต้องดูว่ายูเครนจะตัดสินใจอย่างไรในเรื่องนี้โอกาสดีๆไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ